ถ้ากูทำให้มึงกราบกูเพราะศรัทธาไม่ได้กูก็จะทำให้มึงกราบกูเพราะความกลัว
คุณโทรกลับมาที่นี่ทำไมอะคะ
ออมมาให้มาทำธุระที่โบสถ์เก่านะครับ ช่างซ่อมโบสถ์ไปไหนหมดแล้วครับ
ทิ้งงานกันไปหมดแล้วโยม ซ่อมโบสถ์ไม่ได้ยากมันยากตรงที่มันเข้าไปซ่อมไม่ได้ หน้ากากพวกนี้เป็นหน้ากากที่ใช้ในงานบุญแห่ผี มันเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเราครับ
ติน ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
คนนั้นแหละค่ะคุณโท
เกิดมาอัปลักษณ์บักเด็กหน้าผี หลับวัง นี่แน่ไอ้หน้าผี
เพื่อนคุณโทเป็นผีพี่นาคเหรอ ทุกครั้งที่เราปราบผีพี่นาคได้นะ ก็เพราะเราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากข้อยึดติด
ถ้าจะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะคะมาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมา
มึงทิ้งกู
มึงก็เปิดอีเฟิร์ส
มึงนี่แหละ
มึงสิต้องเปิดมึงเกิดวันเสาร์อะ
มึงก็เลือดกูบีมกันแหละ
แต่กูอ่านมาแล้วคนวันเสาร์ต้องเปิด
กูไม่เชื่อ
เอางี้ไหมมึงเปิดปุ๊บฟาดปั๊บวิ่งปั๊บ ปลอดภัย
เปิดเปิด